สวัสดีจ้า ทุกคนนะครับ มาทักทายทุกคนนะครับ Live ดึกมาก มันก็ไม่ดึกนะ นี่ก็เพิ่ง 3 ทุ่มเองปะ ผมจะพูดอะไรผมลืมแล้ว จะพูดว่าอะไรวะ ผมมา Live ทำไมเนี่ย ผมมา Live ทำไม อ๋อ จะบอกว่า พรุ่งนี้นะครับ ทุกคนมันเป็น ฤกษ์งามยามดี มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตผมแล้วกัน แล้วก็มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รอคอยอยู่เหมือนกันนะครับ ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้มีอะไร High Season สนุกมาก สนุกจริง ผมเพิ่งนั่งดูจบไป EP ล่าสุดที่ผ่านมา ตลกดีนะ มันเอาจริงป่ะการไปถ่าย High Season น่ะ มันไม่เหมือนไปทำงานเลย มันเหมือนไปเล่นกับเพื่อน บางทีเราเล่นจนลืมว่าเราถ่ายทำอยู่นะ แบบว่าลืมว่ามีกล้องคอยถ่ายทำอยู่ บางทีเราลืมจริงนะ แบบไม่รู้จริงว่า เอ้ย กล้องถ่ายอยู่ แต่บางทีเราเล่นเกมจนเอาจริงเกิน ผมเอาจริงเกิน อยากชนะไง แล้วก็ cast ที่ High Season ล่าสุดที่ผ่านมามันดีอะ cast ทุกคนแบบสนุกมาก เธอเอาจริงตลอดทุกการแข่งขัน เวอร์ โอ้ยเสียง เวอร์ ไม่เอาจริงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าก็ไม่อยากแพ้ไง เป็นนักกีฬาไง มันติดมาไง เราเป็นโรคแบบอยากชนะไง แต่ก็แพ้ได้ ไม่ใช่แพ้ไม่ได้ แพ้ได้ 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 Hi everyone Hello แพ้ได้เท่ากับไม่ยอมแพ้ คนเราอ่ะมันไม่ยอมแพ้อยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ ยอมรับ ต่อให้มันแพ้ก็ยอมรับได้ไงเข้าใจปะ เรื่องราวอ่ะเป็นงั้น เข้าใจไหม เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่มาไม่ยอมใช่ ผมไม่ยอม พรุ่งนี้ข่าวดีอะไรคะ ผมว่าทุกคนก็พอเดาๆมีคนเดาๆมาแล้วนะว่า เป็นยังไงอะไรเงี้ย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แฟนมีตพนต พนตอ๋อพนต คืออะไรอ่ะแฟนมีตพนต แฟนมีตผมยังไม่ได้ไปแฟนพนตประเทศอะไรอ่ะ พนต อ๋อพี่น้ำตาล แฟนมีพี่น้ำตาลเป็นไงบ้างเหรอก็ ผมรู้สึกว่า ถ้าผม เป็นแฟนคลับน้ำตาลฟิล์มอ่ะผมจะรู้สึกไม่เสียใจเลยที่แบบ ชื่นชอบแล้วก็ support คู่เนี้ยผมรู้ว่าสองคนนี้ไม่ว่าน้ำตาลหรือฟิล์มก็ทำงานหนักทั้งคู่กับ แฟนมีตครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนตั้งใจมากๆแล้ว ในงานอะไรเงี้ยคนที่เป็นแฟนคลับน้ำตาลฟิล์มน่าจะฟินมากๆอะไรเงี้ยเท่าที่ ผมนั่งดูแล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีว่ะแบบ การน้ำตาลฟิล์มอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย ผมว่าถ้าคนที่เป็นแฟนคลับน้ำตาลฟิล์มน่าจะ ฟินปะก็ฟินแล้วก็รู้สึกว่าคงภูมิใจใน ตัวทั้งสองคนมากๆแล้วผมก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่แบบ ก็เห็นน้ำตาลกับฟิล์มมาตั้งแต่ ตอนแบบจะมีเรื่องพลูโตใช่ป่ะแล้วทุกวันนี้มันเดินทางมาไกลมากๆแล้วทุกคนก็ support มากขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่าผมดีใจที่แบบเพื่อน มาไกลมากๆเลย ดีใจมากๆก็ดีใจไปกับมันแหละแต่ผมก็ไม่ ได้เป็นคนพูดหวานหรืออะไรอ่ะก็แค่แบบมึงเก่งนะ มึงเก่งมึงเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ กูรู้เหนื่อยอะไรเงี้ยแต่มึงเก่งมากอะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดอะไรกับมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รู้แหละมันไปให้กำลังใจมันก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเราแบบดีใจด้วยอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเป็นคนพูดอะไรมาหวานๆเลย พี่มาร์คหนูจากพี่จากแฟนผมเป็นนักเรียนเลยอ๋อโอ้นานเหมือนกันนะนานไหมอะตั้งแต่3 ปีแฟนผมนี่3 ปีได้หรอปะ เนาะตั้งแต่แฟนผมนี่ ประมาณเดือน ผมจำได้ว่าแฟนผมออนประมาณเดือนธันวาปะ ธันวา ถ้า ธันวานี้เป็นปีที่3ปะ เจ้าผมไม่แน่ใจ สรุปไม่ได้ออนธันวาด้วยตลกเลยออนธันวาจำได้ โดนตกจากเพราะ Last Twilight โอ้ Last Twilight น่าจะเป็นปีที่แล้วเอ้ยปีที่แล้ว High School Frenemy เฮ้ยหรือ Last Twilight ปีที่แล้ววะ ไม่ปีที่แล้ว High School Frenemy Last Twilight ปีที่แล้วเอ้ยผมอยู่เดี๋ยวนะ ผมอยู่ที่ค่ายนี้มา3 ปีจำได้ว่าปีแรก แฟนผมเป็นนักเรียนปีที่2 Only Friends ปีที่3 Last Twilight ปีที่4ผมอยู่มา4ไม่4ดิ3ดิ แสดงว่ามันแบบคาบเกี่ยวกันมามันจะมีแบบแฟนผมเป็นนักเรียนมีพระจันทร์มันไก่มี อะไรนะอีก ที่เล่นกับพี่นิว ที่เป็นเจไดชื่อเรื่องอะไรเดี๋ยว พี่โจกำกับ ที่ย้อนเวลาสักอย่างเดี๋ยวนะ ทุกคนจำได้ปะใครจำได้บ้างอุ๊ยอันนี้ไม่เอา โอ้โหจะน่ารักเกิน อีกอันนึงอะไรวะ เฮ้ยลืมว่ะอีกเรื่องหนึ่ง แฟนผมออน2 ธันวาใช่ผมจำได้ว่าเดือนธันวา ผมจำไม่ได้จำมันเถอะแล้วกันนั่นแหละ มาฉันบ้าเพราะผมหยิกของคุณอ้าวแล้ววันนี้ผมตรงเลยงงอะดิเดี๋ยวตรงเดี๋ยวหยิก คือจริงผมว่าสามารถแบบ คือถ้า original ของมันนะคือมันหยิก แบบ my hair original is หยิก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 อย่างเงี้ย มันหยิกผมมันหยิกผมมันหยิกแล้วก็ เวลาทำงานอะไรเงี้ยผมก็ต้องไดแล้วก็ ต้องหนีบอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ชอบนะเวลาตัวเองผมหยิกหยิกอะไรเงี้ยแต่ว่า บางทีมันไม่เหมาะ character บางตัวละครอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีอะไรผมก็กลับมาไว้ ยาวแล้วก็ผมหยิกเหมือนเดิมนั่นแหละ ช่วงหลังจะเห็นผมยาวขึ้นแล้วเพราะว่า คือผมจะไว้ผมยาวแต่ไม่ใช่ยาวในแบบ ผมไม่รู้หรอกผมไว้ไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็ผมยังไม่รู้ว่าจะตัดทรงอะไรดีอะ ผมเลยคิดว่าการไว้ผมยาวไปก่อนเดี๋ยวเราเลือกทรงได้เองว่าเราจะตัดทรงอะไรอีกหน่อยก็ผมสั้นมันเลือกทรงได้น้อยใช่ไหมก็ไว้ผมยาวไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเลือกทรงได้เองตอนผมมันยาวมากๆอะไรเงี้ย พี่มาแฟนทันตะมาวันไหนครับตอนนี้เขาประกาศหรือยังอ่ะผมสามารถพูดได้หรือเปล่า อย่ามาหลอกถามปะเนี่ย เคล็ดลับผมไม่เสียนะครับจริงๆเคล็ดลับไม่มีอะไรมากเลยครับผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ ติ้งเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเข้าแหละเดี๋ยวลูกค้าฟึบเข้ามานี่แหละ ผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมหนาไม่ชี้ฟู ผมแน่น ผมสุขภาพดีผมใช้ตัวนี้ครับนี่ฝึกไว้ก่อน จริงๆก็ต้องดูแลแหละก็ต้องดูแลด้วยแล้วก็ผมว่าผมได้กรรมพันธุ์ ที่ดีมาของป้ากับแม่มั้งคือป้าผมอาจจะผมหยักโศกแล้วก็เส้นใหญ่หนาแต่แม่จะเป็น ผมหยิกแต่แม่ผมเส้นเล็กบางแต่ว่าผมได้ของป้ามาบวกกับได้หยิกของแม่มา ก็เลยเป็นผม ศุกร์หน้ามาแน่ค่ะ14 มีนาอุ๊ย มาแล้วเหรอแฟนทันตา14 มีนาเหรอนี่ผมยังไม่รู้เลย เอาประกาศแล้วเหรอยัง โหไม่รู้เลย14 มีนาแฟนที่นายแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำมานะ เฮ้ยจะมาแล้วเหรอ จริงโดนตกจากแค่เพื่อนครับเพื่อนโห ดูป่ะว่าการผมหยิกอ่ะคือผมได้เรื่องเล่นเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนส่วนหนึ่งมาจาก ผมหยิกเลยนะเพราะเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนตอนเล่นกับอมณนนท์ใช่ป่ะต้อง cast แล้วแบบเหมือนพี่ออฟนพณัฐกำกับใช่ไหมแล้วพี่ออฟบอกว่าการแบบผมหยิกมันทำให้ดูมี character มากขึ้นเขาก็เลย เลือกด้วยเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย บางคนจะไม่ชอบผมหยิกแต่ว่าเนี่ยผมหยิกก็ได้งานด้วยนะ พี่มาร์คหลุดให้ดูหน่อยค่ะ หลุดอะไรหนู11 ปีเป็นมัมหมี่ได้ไหมครับโอ้ขอ เป็นมัมหมี่เลยเหรอลูก11 ปีเองนะลูกอยู่ปออะไรแล้วครับ ปออะไรแล้วเอ่ยแต่เป็นได้หมดแหละ แต่ว่า เจอหน้างานก็ อาจจะเขินๆหน่อย ขอผมเปิดหน้าผากได้ไหมคะ ขอผมเปิดหน้าผากคืออะไรอ่ะ คือหน้าผากผมแคบอะทุกคน มัน เนี่ย ขอผมเปิดหน้าผากคืออะไรอะทุกคน ชุบ สวบเข้าให้ คือจริงผมเป็นคนที่แบบกระดูกหน้ามันเล็กอะมันแบบ 12เป็นลูกได้ไหมเป็นหลานเธออย่าเอ้ยลูกอ่ะถ้าเป็นลูก ผมต้อง มีตั้งแต่ตอนอายุ12ปีที่แล้วนี้ผมโอ้ยได้นะเอ้ยไม่ได้7 12 25โอ้ยไม่ได้ผมต้องมีลูกแต่15เร็วไป ต้องสักประมาณลูกผมตอนนี้สุดๆนะ ผมให้แบบสุดๆเลยอั้นสุดเลย7 ขวบแล้วกันปีนี้ผม27ใช่ไหม ลูก7 ขวบผมจะมีตอน20ก็20ก็น่าจะมีลูกได้แล้วล่ะ 20ก็ยังไม่มียังมีไม่ได้เลี้ยงไม่ไหว ขอคิวพี่ได้ไหมคะ ถ้ามันจะขอกันได้อ่ะ ไปเอาของคนอื่นเถอะอย่ามาของพี่เลย ถ้ามันให้กันได้จริงๆนะ หาก25เป็นแม่ได้ไหม25เป็นเพื่อนแล้วกัน ต่างกันไม่กี่ปีเอง สัก40อะแม่เอาง่ายนะแม่ผมอะ ปีนี้63คือผมให้ limit นะ บวกลบ5 ปีแล้วกัน หมายถึงว่าลบได้5 ปีบวกเท่าไหร่ก็ได้เป็นแม่ได้หมดแต่5 ปีแล้วกัน สักประมาณ58ไหม58ต่ำๆ58เป็นให้เป็นแม่14เป็น มีแต่อยากเป็นลูกเป็นหลานกันหมดเลยงง ดู teaser ยังอ่ะยังไม่ได้ดูเลย เสร็จหรือยังผมยังไม่รู้เลยอ่ะจริง คือ ที่ค่ายอ่ะ ไม่ใช่ที่ค่ายพี่ออฟนี่แหละ พี่ออฟบอกว่ายังไม่ให้ดูเดี๋ยวพี่ออฟก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะก็คือ คงตัดต่ออยู่หรือแก้นิดหน่อยก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วพี่ออฟบอกว่ายังไม่ให้ดูรอว่าดูพร้อมทุกคน ก็แต่ผมก็ไม่อยากดูก่อนนะ เวลาอะไรเงี้ยผม กลัวผม spoil ไม่ผมไม่ได้คน spoil หลุดขนาดนั้น ผมไม่เคยนะ ผมไม่เคยหลุด spoil นะ ผมเนียนอยู่ แต่ว่า เขาอยากให้ผมแบบดู react ผมจริงๆมั้งอยากให้รู้ไปพร้อมทุกคนมั้งแต่ผมก็ชอบแบบนั้นนะ ชอบรู้ไปพร้อมทุกคนมากกว่ามันตื่นเต้นกว่า high season มันคือสนุกมาก2 ขวบนี้เป็นอะไรได้บ้างคะ2 ขวบหรอ2 ขวบเป็นลูกไง2 ขวบนี่ผมต้องท้อง ผมต้องมีลูกตอน25 พรุ่งนี้มาช่วยปั่น พรุ่งนี้มาช่วยปั่นเทรนด้วยนะปั่นเทรนอะไรอ่ะพรุ่งนี้มีอะไรหรอ เอาจริงนะทุกคนผมอ่ะ ไม่ค่อย ในเนี้ยผมอ่ะปั่นไม่ค่อยเก่ง ใน Twitter อ่ะอุ้ย ในเนี้ยพูดผิด ในเนี้ยผมแบบพิมพ์ไม่ค่อยเก่งผมชอบ Live ชอบพูดคุยกับทุกคนมากกว่าแต่แบบ ผมพิมพ์ไม่เก่งอ่ะ ผมชอบคุย ต่อหน้ามากกว่า เป็นคนไม่ค่อยชอบพิมพ์ เวลามีอะไรก็โทรเลยแต่ว่าไม่ค่อยพิมพ์ ตอบไลน์แต่ตอบไลน์ อยู่นะ ไม่ค่อยพิมพ์ไม่ค่อยเก่งก็ฝากทุกคนมาเข้ามาพูดคุยแล้วกันแต่ว่า ก็ อย่าเรียกว่าแบบปั่นเทรนเลยทุกคนมันผมกลัวทุกคนจะปวดนิ้วนะจะเมื่อยมือเอาไงเอาแค่แบบพอ ที่ตัวเองไหว ไม่ต้องถึงกับแบบเอายอดหรืออะไร ผมว่าเอาแค่เรามาสนุกกันแล้วก็พูดคุยกันดีกว่า จะได้เข้าไปดูด้วยว่าทุกคนแบบรู้สึกยังไงกับชิ้นงานของเราจริงๆอ่ะ พี่กินข้าวล่าสุดเมื่อไหร่เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จเลย ค้างหรือนิ่ง น่าจะค้างนะผมยังไม่นิ่งเลย รอดูแฟนที่แพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ ผมก็รอดูอยู่เช่นกันนะครับหวังว่าอาจจะเป็นซีรีส์ที่ดีสำหรับทุกคนนะ แล้วก็หวังว่ามันจะมอบความสุขให้กับทุกคนได้ ก็ใกล้แล้วล่ะผมว่าใกล้ใกล้จะออนแล้วก็ process ของมันก็ประมาณเกือบ ถ้าจริงๆมันเกือบ2 ปีนะ จริงๆมันก็ จะ2 ปีพอดีแล้วล่ะแบบ แต่ตั้งแต่ cast แล้วก็มา ถ่ายทำมาเขียนบทเขียนนิยายใหม่หรืออะไรเงี้ยก็เกือบ2 ปีนะ งานแก๊ปตลกมากงานแก๊ปสนุกจริงอะอยากไปอีกอะอยากเจอพี่ๆฮิวหวีพี่โอฮาน่าอีกตลกอะ จอยดูเป็นคนแบบเดียวกับเราอะ <laughs> ไม่รู้ดีว่าแต่ว่าผมรู้สึกว่า เขาจะเก็ตในความเป็นเราอะ พี่ต้องไปช่องเขาแล้วปะอยากไปผมอยากไปช่องทุกคนเลยนะพี่โอน่าฮิวหวี อยากไปนั่ง รายการเนี่ยอีสมาลุกล้วยผมชอบดูนะ เขาแบบพูดเพลินฟังเพลินดีพี่เอิร์กอะอยากไปเหมือนกัน มาโอมเหรอคะเป็นอะไรกัน เป็นหวัดครับ ช่วงนี้แบบมาโอมไม่สบาย แล้วก็ฝุ่นเยอะอะเหมือนน้องเป็นภูมิแพ้ด้วยอะ แต่ผมไม่ได้เป็นนะภูมิแพ้แต่ว่า <coughs> ก็เป็นหวัดนิดหน่อย ถ้าเห็นมาร์คโดดจีจ้ำไฮซีซั่น4ไม่มีทางเห็นภาพนั้นผมจะไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอน ไม่เอาชีวิตไปเสี่ยง ไลฟ์กับโฟร์โฟร์หน่อยโอ้โหโฟร์โฟร์มีเวลามาคุยกับผมปะเหอะ เนี่ยเพิ่งประกาศงานของพี่ SF ไปปะที่โฟร์เบสตางจริงอ่ะเขาก็เช็คผมมาแต่แบบผมไม่ว่างอ่ะคือจริงทุกคนตอนนี้มันรวมตัวกันยากด้วย งานทุกคนมันเหมือนแตกกันไป ใน part ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่บอกว่าโอ้โหเสียดายอ่ะหมายถึงว่า คือพี่มิ้นท์อ่ะเจอหน้าผมพี่มิ้นเอสว่าเจอหน้าแบบเมื่อไหร่มาร์คจะมีคิวให้พี่สักทีอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่รู้ว่าผมมีคิวหรือไม่มีคิวอ่ะเวลาแบบอะไรเงี้ยผมก็รับทุกงานอะไรเงี้ยแทบจะไม่ปฏิเสธงานเลยรับหมดอะทำอะไรผมทำได้หมดอะไรเงี้ย ดีไม่ดีไม่รู้ตัดสินเอาเองแต่แบบผมรับไปก่อน <laughs> แต่ผมก็เต็มที่ทุกอันแหละมันดีไม่ดีมันอยู่ที่คนแบบถูกใจหรือไม่ถูกใจมากกว่า แต่เสียดายวันนั้นไม่ได้ไป ดูเรื่อง Snow White อะไรเงี้ยอยากไปติดงาน แต่ติดหลายครั้งแล้วผมว่าพี่มินเริ่มจะท้อกับผมแล้วมั้ง ผมอยากไปไง SF อีกได้เจอทุกคนด้วยได้ดูหนังด้วยได้เจอน้องๆอีกอะไรเงี้ย เล่าไปเที่ยวกับโอมหน่อยค่ะ ไปเที่ยวกับโอมเหรอก็สนุกดีนะแบบ มัน ผมว่าโอมเป็นคนคล้ายๆกันนะผมว่าพออยู่กับโอมเรื่อยๆมันรู้สึกมี human sense เหมือนกันนะ การที่เรา คุยเรื่องอะไรแล้วเขาไม่ awkward อะเราสามารถแบบไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย ผมว่าจริงๆลึกๆแล้วเราสองคนเป็นคนจริงจังกันทั้งคู่อะ จริงจังกับหลายๆเรื่องจริงจังกับการทำงานกับชีวิตอะไรเงี้ย ดีอะเหมือนแบบ ได้รู้จักมากขึ้นได้เห็นมุมมองอะไร ต่างๆของโอมมากขึ้น พี่มา Live บ่อยๆนะคะหนูเหงา แล้วหนูไม่มา Live บ้างอ่ะ Live บ่อยๆบ้างสิพี่อาจจะเหงาบ้างก็ได้หนูก็ต้องมา Live บ้างสิ พี่มาตอนมาหาดใหญ่ไงสุดๆประทับใจอะไรในหาดใหญ่ไหมไก่ทอดครับแล้วก็ผู้คน คนใต้อ่ะผมมาชอบนะ คือแม่ผมอาจจะคนใต้ด้วยผมอาจจะ bias นิดนึงแต่ว่า คนใต้จริงใจอ่ะ ผมรู้สึกได้แต่จริงๆก็มันไม่ได้เกี่ยวกับคนภาคไหนหรอกจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่าแหละแต่ว่าผมไปเที่ยวที่ใต้บ่อยไง แหล่งใต้ฟังได้ไหม แหล่งใดนิดหน่อยใช่ป่าวะ คือผมมาพยายามก๊อปสั่งสำเนียงแม่มาเฉยแต่ว่าผมไม่รู้ทั้งหมดหรอก รอยยิ้มที่มาร์คได้ใครมามีเสน่ห์มากผมว่าผม ยิ้มเหมือนทั้งป้าและแม่นะ เป็นคนยิ้มแบบ เห็นฟันครบอะ <laughs> เห็นเหงือกครบเลยฮะ มันชินมันยิ้มแบบนี้เองอะ เสียดายจังถ้าซีรีส์มาเร็วกว่านี้จะได้เห็นมาร์คโอมใน LOL อุ้ยแต่ว่าผมมาดีใจมากเลยนะที่ผมแบบยังไม่ได้ขึ้น LOL อะ เพราะว่า ผมรู้ว่าทุกคนอยากให้ขึ้นอยากให้แบบอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมรู้สึกว่าอยากให้ process การทำงานของผมกับโอมอะมันค่อยๆผมรู้สึก LOL เป็นเวทีที่ใหญ่มาก Impact อะทุกคนแล้วมันแบบ ผมอยากให้ ระยะเวลาในการทำงานของเราทั้งคู่อะ มันมากกว่านี้ไปเรื่อยๆหมายถึงว่าไต่สเกลไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้เห็นการพัฒนาของเราไปเรื่อยๆอะ แบบค่อยๆค่อยๆเชียร์เราไปอะไรอย่างเงี้ย กลัวว่าแบบขึ้น LOL แล้วมันจะดูเป็นอะไรที่แบบ success ในระดับหนึ่งเข้าใจว่ามัน success เว้ยแต่ว่าแบบ อยากให้มันแบบเป็นขั้นบันไดค่อยๆก้าวไปทีละ process ของมันแบบ ค่อยๆเชียร์ผมกับโอมไปค่อยๆเห็นในการพัฒนาของพวกเราไปอะไรเงี้ยผมก็บอกกับโอมว่าดีแล้วนะที่แบบเรายังไม่ได้แบบต้องขึ้นอะไรเงี้ย จะไปรอ LL ที่มีพี่มาร์กนะ ขอบคุณนะ หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะมี ค่อยๆเติบโตไปด้วยกันเนาะใช่ ผมอะ อยากให้การเดินทางครั้งนี้มันผมตีว่ามันคือการเดินทางครั้งใหม่ของผมในระดับหนึ่งเลย แบบ ถ้างานที่ผ่านมาของผม มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในการแบบทำงานกับโอมต่อๆไปผมว่ามันก็คืออีกแบบหนึ่ง ผมอาจจะเจอโลกใบใหม่อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนที่ แฟนคลับผมตอนนี้ ได้ยินไหมผมอยากให้ทุกคนที่เป็นแบบแฟนคลับผมตอนนี้ได้แบบ ค่อยๆเห็นการเติบโตของผมไปแล้วก็อยู่ผมไปเรื่อยๆค่อยๆดูค่อยๆเชียร์ผมไปอะไรเงี้ยมันอาจจะเจออะไรใหม่ๆด้วยกัน มันเหมือนการเดินทางอ่ะทุกคนก็ อยู่ด้วยกันไปนานๆ จนกว่าแบบจะเบื่อกันแล้วค่อยไปก็ได้แต่ว่าถ้ายังไม่เบื่อก็อยู่กันก่อน แค่นั้นเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแล้วผมแค่อยากบอกว่าฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้มีเรื่องราวดีๆขอบคุณสำหรับน้องแมวโย่ ขอบคุณสำหรับ น้องอะไรอะพูดอะไรวะ ผมว่าผมจะไปแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ฝากด้วยอาจจะมีเรื่องราวดีๆบางอย่างเกิดขึ้นในสิ่งที่ทุกคนกำลังรอคอยตัวผมก็รอคอยด้วยเช่นกัน ก็ ถ้าเห็นแล้วเป็นยังไงก็มาแชร์กันนะครับผมก็อยากรู้ความเห็นของทุกคนว่า รู้สึกแบบไหน ไม่ว่าดีหรือร้ายบวกหรือลบแชร์ได้หมดเลยผมอยากฟัง นะครับ ไม่ต้องสนว่า ยอดหรือเทรนมันจะ สูงหรือไม่สูงอะไรไม่ต้องซีเรียสทุกคนแค่อยากให้ทุกคนมาพูดคุยในความคิดเห็นทุกคนแค่นั้นอยากรู้ในตัวชิ้นงานมากกว่านะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย Good night นะครับขอให้พรุ่งนี้วันที่ดีของทุกคนแล้วก็ ขอให้เป็นวันที่ดีของผมด้วย บ๊ายบายพรุ่งนี้ เจอกันในตึ๊ดๆๆนะครับ บ๊ายบาย